กาศนะครับ พอตอนเย็นขนหญ้าเสร็จก็ น้องอ๋องเขาจะปิดคอกนะครับ วัยรุ่นเลี้ยงวัว วัยรุ่นเงินล้านครับเนี่ย ก็เลี้ยงด้วยกันกับพ่อเนาะ
ครับ
น้องน้องอ๋อง ตอนนี้อยู่มไหนแล้วครับ
มสามครับ
มสามเนาะ เอ่อคอกของเราเนี่ยอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สมมติ เดี๋ยวให้น้องอ๋องเล่าให้ฟังหน่อยว่าตัวนี้มันคลอดยากไหม
ครับ
นี่ชื่ออะไรครับ
น้ำหนาวครับ
น้ำหนาวนะครับ น้องน้ำหนาวนะ เป็นลูกของ เป็นแม่แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อน้ำหวานครับ
แม่น้ำหวาน อันนี้เป็นเลือดร้อยเนาะ มีใบเพชรเนาะ เราเราซื้อมาจากฟาร์มเนาะ
ครับ
มีใบเพชร แล้วก็อันนี้ น้ำหนาวนี่เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ใช่ครับ
โชคดีมากได้ตัวเมียด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับมาชม วัวเลือดร้อยนะครับ ที่ คลอดล่าสุดเพิ่งคลอดมาได้ประมาณสักยี่สิบกว่าวันเนาะเป็นทายาทของเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักวันนั้นมา เอ่อมืดไปหน่อย
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยชัดเลยมาขอมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเจอกับเจ้าของฟาร์มตัวจริงนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเด็กชายอินทัศน์สาริกิจชื่อเล่นชื่ออ่องครับ
น้องอ๋องนะเป็นเอ่อเจ้าของฟาร์ม
ครับ
ลูกกับพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็คือพี่อเนกที่เรามาถ่ายคลิปก่อนเนาะ
ครับ
พอดีวันนี้พ่อมาอยู่เลยขอมาสัมภาษณ์ลูกก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ก็เลี้ยงด้วยกันกับพ่อเนาะ
ครับ
น้องน้องอ๋อง ตอนนี้อยู่มไหนแล้วครับ
มสามครับ
มสามเนาะ เอ่อคอกของเราเนี่ยอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีเนาะ เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงมาประมาณสามปีครับ
สามปีกว่าเนาะ ก็รู้สึกว่าวันนั้นคุยกันจะมีวัวเลือดร้อยที่เราเอาตัวเมียเข้ามา
ครับ
แล้วก็เพิ่งคลอดไปเป็นทายาทของเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องอ๋องเล่าให้ฟังหน่อยว่าตัวนี้มันคลอดยากไหม
ตัวนี้ไม่ยากครับ
อืม
ไปตัดหญ้ามาแล้วกลับมามันก็ออกแล้วครับ
ออกเองด้วย
ครับ
อืม ได้ตัวเมียด้วยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะไป ตอนนี้ที่ ที่คอกนี่มีวัวกี่ตัวครับ
มี แปดตัวครับลูกวัวสองตัวครับ
แปดตัว แปดตัวกับลูกเนาะ
ครับ
แปดตัวเป็นแม่วัวหก
แม่วัวหกครับลูกสองครับ
แล้วก็ลูกลูกสองตัวนี้เนาะ
ครับ
อีกตัวเพิ่งคลอดตัวนี้กี่วันแล้วนะครับ
ยี่สิบสองวันครับ
ยี่สิบสองวันเนาะ แต่ดูมันสวยดีเนาะ
ครับ
ดูหน้าดูหน้าครับ หุ่นนี่ใช้ได้เลย ตั้งชื่อยัง
ตั้งแล้วครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
น้ำหนาวครับ
น้ำหนาวนะครับ น้องน้ำหนาวนะ อายุยี่สิบเอ็ดวัน เป็นลูกของ เป็นแม่ แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อน้ำหวานครับ
แม่น้ำหวาน อันนี้เป็นเลือดร้อยเนาะ
ครับ
มีใบเพชรเนาะ เราเราซื้อมาจากฟาร์มเนาะ
ครับ
มีใบเพชร แล้วก็อันนี้ น้ำหนาวนี่เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ใช่ครับ
โชคดีมากได้ตัวเมียด้วยนะครับ แล้วที่ที่ฟาร์มเรามีเลือดร้อยกี่ตัวแล้ว
มีตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแล้วก็ลูกเขานี่เนาะ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นเลือดผสม
ครับ
แต่เท่าที่ดูก็เป็นเลือดสูงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ตัวใหญ่นะเนี่ยอันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ครับ อายุสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าตัวใหญ่มากเลยนะ สูงใช้ได้เลย แม่เขาเป็นลูกผสมเนาะ
ครับลูกผสมครับ
แม่เขาหุ่นใหญ่ใช้ได้เลย นี่ก็มาขอถ่ายนะครับเพราะว่า วันนั้นมามืดไปหน่อย
ครับ
ก็เลยมีคนเรียกร้องว่าให้มาถ่ายชัดๆให้ดูหน่อยว่าเลือดร้อย คลอดลูกเอง มีจริงนะครับไม่ไม่ได้คลอดยากเนาะ
ไม่ยากครับ
มันเป็นบางตัวที่คลอดยากเนาะ
ครับ
อันนี้เราออกบอกว่า จะเข้าไป ดูข้างในลำบากหน่อย ว่ายังห่วงลูกอยู่ นี่เรามีตีเบอร์เนาะมีตีตาเนาะ
มีครับ
ตัวนั้นเป็นตัวตัว L แล้ววงกลมเนาะเป็นสัญลักษณ์ฟาร์มที่เราซื้อมา
ครับ
หนึ่งศูนย์สองรหัสตัวเขา อายุประมาณกี่ปีตัวแม่
ตัวแม่น่าจะประมาณสามปีครับ
สามปีเนาะอันนี้ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรก ลูกตัวแรกเนาะ โอ้รอรอนานเหมือนกันเนาะสามปีถึงจะให้ลูก
ครับ
ใหญ่ใช้ได้เลย หุ่นหุ่นเขาต่างจากลูกลูกผสมเลยเนาะ
ครับ
นี่ขนาดเพิ่งคลอดลูกนะ ของเราอาหารที่ใช้เลี้ยงหลักๆเป็น
เป็น อาหาร อาหารธรรมดาเลยครับ
หญ้า
ครับหญ้าครับ
ใช้หญ้าเนาะ หญ้าเป็นหลัก
ครับ
มีอาหารเสริมไหม
มีนิดหน่อยครับ
อืม เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วครับ น้องน้องน้ำหนาวแล้วครับ ถ่ายดูใกล้ๆเลย โอ้โหเจอกล้องเจอกล้อง ดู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 หน้าดู ดูหน้าดูทรง อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับโอ้โหใหญ่ ดูตูดแม่ดูตูดโอ้โหดูตูด ตูดเต็มมากเลย นี่ข้อดีเนาะข้อดีของเลือดร้อยเนาะ
ครับ
กินหญ้าก็อ้วนได้ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะ
ครับ
แล้วน้องอ๋องก็ตอนนี้เรียนอยู่
ครับเรียนอยู่ครับ
แล้วก็พอเลิกเรียนมาก็มาช่วยที่บ้าน
ใช่ครับ
ดูแลวัว
ครับ
ชอบเป็นการส่วนตัว
ชอบครับ
<laughs> ดีมากเลยเนาะพ่อก็ชอบลูกก็ชอบนี่ดีมากเลย ชอบกันทั้งบ้านเลย เดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวน้องอ๋องน้องแนะนำตัวฝั่งนู้นหน่อยแนะนำวัวฝั่งนู้นหน่อย อันนี้เป็นอีกคอกหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วอ๋องนี่ตัดหญ้าเองเลยไหม
คนไม่ใช่ครับ
อ๋อคนเฉยๆแต่พ่อพ่อเป็นคนตัดเนาะ
พอตัดครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับ
เป็นแม่แม่พันธุ์กำลังท้องอยู่
ท้องอยู่ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นลูกลูกผสมเลือดสูง
ครับ
อืมกี่เดือนแล้วไม่รู้ท้องกี่เดือน
น่าจะใกล้ออกแล้วครับน่าจะออกประมาณเมษาครับ
อ๋อใกล้แล้วเนาะ อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามมาดูอีกทีนึง
ครับ
น่าจะผสมหลอดตัวพ่อพันธุ์ดีๆไว้อยู่
ครับผสมรอดทุกตัวครับ
อ่าผสมหลอดทุกตัวพ่อพันธุ์ก็ได้เป็นเลือดร้อยทุกตัว
ครับ
เดี๋ยวค่อยถามพ่ออีกทีนะว่า เป็นพันธุ์ไหนเนาะ แต่ดูแม่เขา ดำโบ๊ทเลยนะ นี่ก็หนาใช้ได้อยู่ แต่ไม่ใช่เลือดร้อยเนาะแต่ก็หุ่นหนาบึกใช้ได้
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้ท้องอยู่ไหม
ตัวนี้เพิ่งจะผสมไปประมาณสองเดือนครับ
อ๋อเนี่ยเพิ่งผสมเนาะ สูงใหญ่ใช้ได้แต่ละตัวที่ฟาร์มอินทัชฟาร์มนี่ใหญ่นะ เน้นแม่ที่โครงใหญ่ แต่ความหนาความล่ำนี่ใช้ได้เลย นี่เพิ่งผสมไปนะครับ หนาบึก เดี๋ยวอันนี้ก็ สี่แม่แล้วอีกอีกข้อหนึ่งเนาะ อีกข้อนี้อีกสองแม่ การเลี้ยงเราก็มีกางมุ้งเนาะ
ครับกลางมุ้ง
มีกางมุ้งแล้วก็มีไฟไล่ยุง แล้วก็มีการ สุมไฟด้วยเนาะ สุมไฟช่วยไล่ยุงด้วย เดี๋ยวเราออกเข้ามาข้างในเลย อ่านี่อีกสองแม่เนาะ ตัวนี้ก็เป็น เลือดผสมเนาะ
ครับ
แต่สวยทุกตัวเลยเนาะ อันนี้ก็ท้องอยู่ไหม
ตัวนี้ยังไม่ได้ผสมครับ
อ๋อยังไม่ได้ผสมแล้วรอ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 บอยู่
ครับ
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช้ได้เลยหนาบึกดูดูดูนี่ขนาดเลือดผสมนะยังก็เลือดร้อยเลย ตัวนี้อายุกี่ปีละ
ตัวนี้น่าจะประมาณสองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
ตัวนู้นก็สองปีกว่าครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังท้องท้องอยู่ไหม หรือ
น่าจะออกประมาณใกล้ๆตัวนู้นนะครับ
อ๋อนู่นก็ท้องอยู่
ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าใกล้คลอดหลายตัวเลย อันนี้ไม่ใช่เลือดร้อยก็เกือบเกือบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าดูแม่ก็จะเลือดสูงอยู่ แล้วข้างหลังนู่นก็เป็นแปลงหญ้าเนาะ
ครับ
ที่ที่ฟาร์มเราปลูกหญ้าไว้กี่ไร่
มีที่นาอีกสิบไร่ครับ
สิบไร่เอาข้างนอกเนาะ
ครับ
อยู่ไกลไหม
ไม่ไกลครับ
ปลูกเป็นหญ้าพันธุ์อะไรครับ
แพงโกล่าครับ
แพงโกล่าเหมือนกัน
ครับ
ปลูกมานานยังแปลงสิบไร่
ปลูกมาประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
เรามีตรงนี้ประมาณกี่ไร่เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ตรงนี้น่าจะประมาณสองไร่ครับ
สองสามสองไร่เนาะสองไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งแปลงใหญ่สิบไร่
ครับ
พอไหม
ก็
วัววัวแปดตัว
พอครับ
พอไหม
พอครับ
ตัดให้กินอย่างเดียว
ครับ
เราไม่ได้ปล่อยเนาะเราให้ยืนโรงเนาะ
ครับ
การยืนโรงนะครับ มีคำแนะนำสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงวัวไหมถ้าเลี้ยงวัวนี่ปลูกหญ้าไร่หนึ่งมันเลี้ยงได้ประมาณกี่ตัว
ไร่หนึ่งน่าจะประมาณ ตัวถึงสองตัวครับ
อืมไม่ได้ไม่เยอะเนาะ
ครับ
ต้องถ้าใครจะเลี้ยงวัวต้องหาหาแปลงปลูกหญ้าก่อน
ครับ
สำคัญเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีนี่ค่าอาหารค่าอะไรน่าจะแพงอยู่
ครับ
แล้วเรื่องการดูแลเรื่องการดูแลล่ะเอ่อน้องอ๋องได้ช่วยอะไรในฟาร์มไหม
มีช่วยกวาดคอกแล้วก็มีจุดไฟบ้างครับ
อืมเรื่องการฉีดยา
ฉีดยานี่
ให้หมอ
ครับ
อ๋อให้หมอเนาะ
พ่อโทรให้หมอมาฉีดครับ
เราก็ดูดูเผื่ออนาคตเราทำเองก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ดูดูไปก่อน <laughs> ครับน้องอ๋องครับเดี๋ยวรบกวนสอบถามนะครับเอ่อในการเลี้ยงเนี่ยในหนึ่งวันนะหนึ่งวันนะ
ครับ
เราดูแลตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยยันมืดเลยเราทำประมาณไหนบ้างพอจะบอกคร่าวๆได้ไหม
ก็ตอนเช้าไปตัดหญ้าแล้วก็มาให้ประมาณแปดโมงครับ
อ๋อคือเช้าตัดหญ้าให้ตอนเช้าแปดโมง
ครับ แล้วพอนั้น ก็มีจุดไฟแล้วก็เก็บคอกครับ เก็บขี้วัวครับ
อืมช่วงเย็นเนาะ
ครับ
คือระหว่างวันก็คอยเติมหญ้า
ครับ เติมหญ้าเติมน้ำครับ
คือหญ้าให้กินทั้งวันเลย
ให้ทั้งวันครับ
อืมคือไม่ให้กินตลอดไม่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 ให้ขาดเนาะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถามก็คือที่ที่ฟาร์มเราจะปลูกหญ้าไว้สิบสิบกว่าไร่เลย
ใช่ครับ
วัวแปดตัวนี่เหลือเฟือ
ครับ
แล้วเรื่องการดูแลยากไหมเลือดร้อยเนี่ย
ไม่ยากครับ กินง่ายครับ
กินง่าย
ครับ
เจ็บป่วยล่ะ
ไม่มี ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีเนาะแล้วไอ้ lumpy skin น่ะ
ลัมปีสกินฉีดไปแล้วครับ
ฉีดไปแล้วเนาะก็ต้องคอยระวังเรื่องโรคเนาะถ้าตัวไหนมีวัคซีนฉีดป้องกันแล้วก็ฉีดป้องกันได้เนาะส่วนเรื่องการ
ครับ
<coughs> การกินการเลี้ยงอะไรไม่ยากเนาะยากไหมไม่ยากเนาะสวยใช้ได้นะครับสูงนะน้องอ๋องเคยวัดไหมแม่เขาสูงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ยากครับ ไม่เคยครับแม่มันไม่ไม่ค่อยให้เข้าใกล้ครับ
ไม่เคยเนาะ อืมท้ายมันนะนะเดี๋ยวน้องอ๋องลองลองลองยืนใกล้ๆตูดมันสิน้องอ๋องสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี้น่าจะมีร้อย
ประมาณร้อยหกสิบครับ
เกือบเกือบร้อยหกสิบเนาะสูงอยู่สูงหนาเห็นน้องอ๋องสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเทียบท้ายดูก็น่าจะร้อยหกสิบบวกลบนิดนึงเดี๋ยวดูให้ดูตูดหนาๆเนี่ยครับน้องอ๋องเขาเลี้ยงมาเขาบอกว่าเลี้ยงไม่ยากกินง่ายขอให้มีหญ้าเติมให้อย่างเดียวอันนี้กินหญ้าเป็นหลักนะครับอ้วนขนาดนี้เลย เห็นลูกดูลูก ดูตูดดูตูดดูตูดโห บึกเลย อันนี้เป็นคลอดลูกตัวแรกเนาะ
ลูกตัวแรกครับ
ที่เราเลี้ยงมา ก็ถือว่าใช้เวลานาน
ครับ
สองถึงสามปี สามปีเนาะ
ประมาณสามปีครับ
แสดงว่ามันผสมติดตอนสองปี
ครับ
แล้วก็ท้องอยู่ในท้องอีกประมาณเก้าเดือนเนาะ
ครับ
นี่คือข้อสำคัญในการสำหรับใครที่จะเลี้ยงวัวนะมือใหม่นะ ต้องเผื่อเวลาด้วย เพราะว่าไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วจะได้เร็ว
ครับ
ต้องใช้เวลาเลี้ยง ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะติดไม่ติดอีก <laughs> ไอตัวลูกของ เค เอฟ เนี่ยเราใส่เป็นแยกเพศหรือว่าธรรมดา
แยกเพศครับ
แยกเพศไว้เนาะ
ครับ
ราคาแพงไหมน้องอ๋องพอจะรู้ไหม
ราคา
แพงไหม
อืม
ประมาณประมาณ
ประมาณห้าพันครับ
โอ้ห้าพันเลยเนาะ แต่ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มครับ
ได้ตัวเมียนี่คุ้มเลย เพราะเลือดร้อยนี่หลายแสนเหมือนกัน
ครับ
แล้วที่ฟาร์มเราได้มีการขึ้นทะเบียนไหม ขึ้นทะเบียนกับสมาคมไหม
ขึ้นไปแล้วครับ
เอาขึ้นไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงวัว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เรียนด้วยแล้วก็มีอาชีพ ถือว่าเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมได้เลยตัวนี้ อนาคตอาจจะมีต่อยอดเนาะ ขยายฟาร์มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะตอนนี้เริ่มว่าเริ่มรู้สึกว่าจะมีวัยรุ่นที่กลับมาสนใจเรื่องการเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเนี่ยเยอะ แล้วก็ทำฟาร์มออกมาได้ดีด้วย เพราะว่าวัยรุ่นเขาจะหาข้อมูล แล้วก็หาความรู้ได้เก่ง ตอนนี้ก็มีช่องทางการหาข้อมูลได้หลากหลายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube
ครับ
หรือว่าไปดูตัวอย่างฟาร์มเนาะ ใกล้ๆบ้านเรานี่เยอะนะ
ครับ มีเยอะครับ
ฟาร์มใหญ่เยอะ แล้วก็งานประกวด
อืม
งานประกวดใหญ่ๆก็มีบ่อย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่ง่ายสุดเลยคือในโลกโซเชียลเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เนี่ย ก็คือเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เลย
ครับ
สวยจริงครับ แม่เลือดร้อย ลูกเป็นทายาทเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง สวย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 นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พอตอนเย็นขนหญ้าเสร็จก็น้องอ๋องก็จะปิดคอกนะครับ วัยรุ่นเลี้ยงวัว วัยรุ่นเงินล้านครับเนี่ย นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ เลี้ยงวัว มีใจรักแล้วก็ ที่บ้านเขาชอบด้วยก็โอ้โหเข้าทางเลย ที่สัมภาษณ์น้องไปก็คือตอนเช้าจะช่วยกันขนหญ้าให้วัว น้องเขาจะไปเรียนนะครับ พอเรียนเสร็จตกเย็นมาก็จะมาดูวัว ขนหญ้าดูน้ำดูอะไร ดูคอกดูขี้ดูขี้วัวเนาะ ให้ฟางเสร็จก็จะปิดมุ้งนะครับ ประมาณห้าโมง ห้าโมงหกโมง แล้วก็มีสุมไฟ ภาคกลางเรานี่ไม่กางมุ้งไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
ยุงเยอะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ การทำงานของน้องอ๋องให้ดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องอ๋องนะครับ เจ้าของฟาร์มอินทัชฟาร์มนะครับ ที่อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ให้เราได้เข้ามาชม วัวเลือดร้อยสวยๆนะครับทายาทเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ ยังไงใครสนใจก็เดี๋ยวให้น้องอ๋องฝากฝากฟาร์มฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ฟาร์มชื่ออินทัชฟาร์มอยู่ที่ตำบลดอนปู อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี
เบอร์โทรครับผมจำได้ไหม
เบอร์โทร ศูนย์แปดหก เก้าเก้าศูนย์ แปดแปดแปดหก ครับ
อ่าครับผมใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแวะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
ยังไงก็โทรเข้ามาก่อนเผื่อไปธุระไม่อยู่เนาะ
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องอ๋องนะครับที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของวัยรุ่นยุคใหม่